อุ้ยสมาโพดงัวงามพี่น้องเนาะระวังระวังระวัง งัวงามเพิ่นพี่น้องงัวเลี้ยงงัวสายพัฒนา โอ้โอ้งาม ปาดพี่น้องตันจือลือสูงอยู่145บวกเลย สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดสีสันอุ้ยสุดยอดสุดยอด สายดังเนาะ สายดังลูกสาวผู้ใด
ลูกสาว
เพิ่นยานรถ KF31 บุ้ยพี่น้องเบิ่งงัวงามพี่น้อง KF31 งัวงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีพี่น้องต้นโตการยืนสุดยอดเลย สาวอยู่เนาะ สาวอยู่ได้พี่น้องงัวสาวอยู่ พร้อมผสมเลยเนาะ
ผสมได้
เฮ้
สิเข้าเดือนครับ
โอ้พี่น้องผสมแล้วเอาไปรุ่นเอาโอ้ลูกสาวใส่เจ้าช็อกโกแลตพอดังในช่วงนี้เลยพี่น้องช็อกโกแลตคือพอดังในช่วงนี้เลยพี่น้องไผกับผสมช็อกโกแลตเบิ่งสีเพิ่น ปาด สีกับช็อกโกแลตใส่ช็อกโกแลตเข้าไปอีกปาดสีหยังละบาดพี่น้อง เปิดจังไหนบาดนี่
35,000 ครับ
35,000งัวงามงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่น 35,000 ใส่ช็อกโกแลตไว้ได้พี่น้อง สวยคัก ตะขุมเพิ่นกับพันกว่าละเด้พี่น้อง <laughs> โอเคอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย งัวพี่น้องเนาะคือคักแฮงได้ซื้อได้ขายกันดีดีพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ ประมาณนี้ ใช่ก่อ โอ้ว่าจิ๋วบ่ ของผู้ใดมาเบิ่ง มา เบิ่งว่าจิ๋ว งัวพันว่าจิ๋วพี่น้องอุ้ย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  อ่านงัวชนตัวนี้งัวชน <laughs> ไปเบิ่งสิไปใส่ละได้บาทนี่เดี๋ยวยางน้ำเพิ่น งัวชนได้พี่น้องตัวนี้งัวชนงัวชน ไปเบิ่งว่าจิ๋วเพิ่นพี่น้องว่าจิ๋วพ่อพันว่าจิ๋วพ่อพันว่าจิ๋ว นี่บอกว่าจิ๋วโอ้ว่าจิ๋วกำลังดังนี่พี่น้องช่วงนี้วัวว่าจิ๋วกำลังดังงัวเนื้อสายเนื้อโดยตรง สายเนื้อโดยตรงเอาไปพ่อพันธุ์ใดตัวนี้ว่าจิ๋วเบิ่งเขาเพิ่น ว่าจิ๋ว อุ้ยพี่น้องนี่เบิ่งงัวว่าจิ๋วเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นต้นโตเพิ่นฮะ โลบิตะโอ้โลบิตะ โลบิตะ อันบ่ให้มันกินหญ้า
ปล่อยเสื่องครับ
<laughs> อุ้ยสมัยยาวโอ้งัวผสมเพิ่นปาดโลบิตะงัวคุ้มฝูงปลดเกษียณแล้วพี่น้อง
ฝูงอยู่เขาเล่ปลดเกษียณออก มันได้ลูกหลายโต
นี่คือว่าจิ๋วพี่น้องนี่คือว่าจิ๋วสายเนื้อสายดังกำลังดังพี่น้องว่าจิ๋วนี่กำลังดังพี่น้องโอเคได้เปิดจังได
เปิดไว้35,500
35,500 สายพอพันได้พี่น้องเอาพอพันไปผสมเล่ก็ได้เนาะ
ครับ
สมเล่ก็ได้สมบามันก็ยังได้เลยพี่น้อง
แองกัดก็ได้
แองกัดแห้งดีเพราะว่าสายไก่เคี่ยงกันพี่น้องสายเนื้อนี่คือวัวสายเนื้อกำลังดังพี่น้องสายวาจิว อ่ะมีอีกบ่ งัวบามันเขามีบ่เบิดแล้วเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
หมดแล้วครับขายเบิดแล้ว 061
061
339
339
5737
5737พี่น้องผู้ใดสนใจว่าจิวเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายเลย
ไปคุ้นก็ได้
ขุนก็ได้เนื้อมันดีเป็นงัวเนื้อแหละพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม
โอ้
โอเคเพิ่นมาจากไสก็ลืมถาม
มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะโอเคอย่าส้นได้อีหล่ะ <laughs> มันหมานครับผมไปหาพ่อมีเหลือจากตัวเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะงัวพ่อมีเหลือจากตัวเนี่ยเพิ่นมาจากอาจสามารถพ่อมีเหลือแม่สาวบ่พี่น้องเนาะ โอ้แม่สาวหน่อยของพ่อมีงามๆเท่าใดก็ลูกตัวนี้
อันนี้ 12,000 บาท
12,000 บาทแม่สาวหน่อยของหอยมีพี่น้องโอ้ยงามงามเนาะโอเคเลยงามๆแม่สาวหน่อย12งามๆอยู่พี่น้อง งัวสายพัฒนาเพิ่นของพ่อมีพี่น้อง 12,000 งัวแม่สาวหน่อยงามๆสีสันดีๆแข้งขาดีเบิดน้ำไตดีพี่น้องเนาะนาเลี้ยงพี่น้องนาเอาไปเลี้ยงต่อรองเอาพี่น้องอยากได้ของหอยมีเดี๋ยวไปหาเพิ่น อ่ะ <laughs> อยากได้พี่งัวไปเลี้ยงบ่ครับ โอ้มาหาพ่อมี
บ่อยากได้ดอก
ฮะ
อยากมาต่อแล้วเลยซื้อแล้วขายแพงก็เลยมาต่อแล้วเลย
โอ้โอ้ โอ้ อาจสามารถเฮา
FC บ่มีงัวงาม
โอ้ FC บ่มี
แม่นการันตีให้เลย
โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นมื้อนี้ได้ออกจอน้ำกันนี่พี่น้องนะ
ถ้าบ่งามนี่เราบ่เอามาขายนี่แต่
นี่นั่นพอมีงัวคุณภาพของดีคุณภาพจากพ่อมี
บ่ดีแต่ผู้จูงงัวนี่ล่ะ เพราะว่าเรามีหลายเมีย
เอ้า บอกไปทัวร์บาดนี้ออกสื่อได้ดิ เปิดจะไหนพ่อมีเฮา พ่อมีคนดีเด้
ขายเพิ่นไหมครับ
โอ้ขายไปเท่าไหร่
ขาย18,000
โอ้18ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้ว18จนจูงไว้
โครงการมาน้องนกเป็ดนี่ดิ
โอ้บ่
ถึงว่าโครงการเพิ่น
งัวโครงการ น้องเป็ด
น้องเป็ด
ยโสเฮานี่ใกล้ๆเฮานี่น้องเป็ดเป็นงัวโครงการไปให้เกษตรกรเลี้ยงเนาะโอเคเลยโอ้เพิ่นขายไป18พี่น้องเหลือแม่สาวหน่อยเนาะ12เนาะเหลือตัวเดียวเพิ่นว่านี่ของพ่อมีพี่น้องเบอร์โทรพ่อมีก็08 547 573 14พ่อมีอาจสามารถอ่ะโอเคมันมาเด้อพ่อมีเด้อขอบคุณหลายๆครับผมพ่อมี พ่อมี เพิ่นกำลัง ตัวนี้ได้ขายแล้วบ่ เปิดเท่าไหร่ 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 18,000คือกันว่าพอมีคือกันพี่น้อง18,000ใส่เบอร์โทร โอ้ตัวนี้ขาย18,000ตัวนี้ห้อง18,000คือกันพี่น้องโอ้ราคาเปิดอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์พ่อมีนี่แหละเนาะขอบคุณหลายๆมันมันครับผมพ่อมี โอ้มื้อนี้มันเนาะได้ขายดีเนาะโอเค โอเคครับผม เบิ่งต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ฝุ่นหลายๆพี่น้องเนาะฝุ่นหลายๆอ่ะมาเบิ่งงัวโค้งเฮา สะดวกบ่ลูกขออนุญาตโอ้ยห้อยแจ๊กคือเก่าอันมันไปใส่ละลูกมัน
อยู่นี่ครับ
ใส่
ยังว่าได้ขายอยู่
โอ้ยังบ่ได้ขายห้อยแจ๊กเปิดเท่าไหร่18นั่นบ่
17,000ครับ
โอ้17,000โอ้เหลือ17,000บาทนี่17,000พี่น้องของห้อยแจ๊ก ห้อยแจ๊กงัวเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นนี่พี่น้องเป็นตาเลี้ยงงัวห้อยแจ๊กนี่ผมว่านี่ผมเบิ่งตัวจริงนี่แม่ ลูกประมาณลูกสองเนาะให้แจ็คเนาะนั่นลูกเพิ่นพี่น้องลูกงามเด้พี่น้องว่าธรรมดาได้ลูกเพิ่นนั่นลูกออกมาสีแดงล่ะ17ซื่อๆเพิ่นอยากได้พี่น้องนี่เอาไปเลี้ยงต่อยอดพี่น้องนั่นนี่ลูกชายเพิ่นงามๆของหอยแจกจากร่องลำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานีเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยแจก
061
061
157
157
2706
2706 เดี๋ยวออกไปนี่ละหอยแจ็คสิได้รับโทรศัพท์ฝ่าวขายโอเคได้ขายแน่นอนงัวราคานี่พี่น้องลูกชายเพิ่นงามพี่น้องมันมาเด้อหอยแจ็คเด้อขอบคุณหลายๆครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว
ครับผม
ครับ สูงไปพุ่น เอามาให้นี่คือรอดสูงมาถ่าย
ฝุ่นหลายเด้อพี่น้องเนาะฝุ่นหลายหลายพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเสียงลังเทื่อ เสียงลังเทื่อโอ้มาเบิ่งงัวงามเพิ่นตัวนี้พี่น้องเพิ่นสะดวกบ่น้องงัวงามหรือเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่พี่น้อง งัวงามป้าสมงามพี่น้องเนาะ งัวงาม ได้ขายแล้วบ่ครับตัวนี้ ยังเนาะอุ้ยสมาโพดงัวงามพี่น้องเนาะระวังระวังระวัง งัวงามเพิ่นพี่น้องงัวเลี้ยงงัวสายพัฒนา โอ้โอ้งาม ป้าดพี่น้องตันจือลือสูงอยู่145บวกเลย สายพัฒนาเพื่อนพี่น้องแข้งขาดีเบิดสีสันอุ้ยสุดยอดสุดยอด สายดังเนาะ สายดังลูกสาวผู้ใด
ลูกสาว
เพิ่นยานรถ KF31 บุ้ยพี่น้องเบิ่งงัวงามพี่น้อง KF31 งัวงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีพี่น้องต้นโตการยืนสุดยอดเลย สาวสาวอยู่เนาะ
ครับ
สาวอยู่เด้พี่น้องงัวสาวอยู่พร้อมผสมเลยเนาะ
ผสมใน
เฮ้
สิเข้าเดือนครับ
โอ้พี่น้องผสมแล้วเอาไปรุ่นเอาโอ้ลูกสาวใส่เจ้าช็อกโกแลตพอดังในช่วงนี้เลยพี่น้องช็อกโกแลตคือพอดังในช่วงนี้เลยพี่น้องไผกับผสมช็อกโกแลตเบิ่งสีเพิ่น ปาด สีกับช็อกโกแลตใส่ช็อกโกแลตเข้าไปอีกปาดสีอย่างละบาทพี่น้อง เปิดจังไหนบาทนี่
35,000ครับ
35,000งัวงามงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่น35,000ใส่ช็อกโกแลตไว้เด้พี่น้อง สวยคัก ตะขุมเพิ่นกับพันกว่าแหละเด้พี่น้อง <laughs> โอเคอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
097
097
278
278
1869
1869เพิ่นมาจากไส
อำเภอเมืองครับ
ม่วง30พี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องอู้สุดยอดสุดยอด39เพิ่นเปิดไว้ ขอบคุณหลายๆมันครับผมงัวงามอีหลีพี่น้องงามเพิ่น สุดยอดสุดยอดงัวงามเพิ่น อย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
ก็ว่าแต่ตัวสดนั่นล่ะเลยอันนี้
มาแล้วบ่ลูก
บ่พอ
บ่ทันมาเพื่อนโอเคอ่ะมาเบิ่งงัวโค้งเฮา อ่ะ ขออนุญาตลูกงัวโค้งเฮาเนาะงัวโค้งสายแยกลูกมาพี่น้องย่าว่าลาดต้นโตเอาไปสางเนื้อสางหนัง เปิดจังไหนลูก
16,500
16,500 พี่น้องแม่นี่ 16,500 ดิพี่น้อง สูง135ได้พี่น้องงัวโครงงัวแยกลูกแล้วเขาเอิ้นงัวแยกลูกเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไร 16,500 แม่โครงตัวนี้พี่น้อง ผู้ใดถามหางัวโครงตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเป็นตาเลี้ยงพอวันยาวพี่น้องเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไรได้ได้กำไรแน่นอนพี่น้องงัวตัวนี้เพราะว่ามันยาวดีเนาะงัวเนื้อสร้างเนื้อสร้างหนังเข้ามา 16,500 โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
062
062
879
879
2435
2435 เพิ่นมาจาก
ยังซุ้มหน่อยครับ
ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษพี่น้องเพิ่นได้งัวโครงมาฝากพี่ตอนน้องเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปขอต่อยอดได้เลย 16,500 เปิดไว้เป็นตาต่อรองเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยเนาะลูกเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมงัวโค้งเพิ่นพี่น้องเลยงัวโค้งเพิ่น 16,500 อ่ะ
นี่เจดาว 12,000
มื้อนี้เพิ่นมาหาซื้อซุมื้อเพิ่นมาหาขาย <laughs> โอ้ขายแต่ประมาณว่าซั่น
ขายแต่เมื่อวานแล้วพ่อ
วาย
เบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวผู้น้อย2ตัว เปิดจังไดเฮาเปิดจังได
อันคู่นี่มองเอาเลยเอาเศร้าหาครับ
2ตัวนี่2ตัวนี่เอาเลยเศร้าหาเพิ่นว่า2ตัวที่พี่น้อง ตัวนี้ตันบามันตัวนั้นตัวเล่งัวเนื้อตัวนั้นสิใหญ่ก่อนนี่จะเอาไปเอามาเนาะเพราะว่ามันงัวหนังงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อโอ้แต่ว่าตัวนี้ตันแห้งพี่น้องเนาะ2ตัว25พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้2ตัว 2,000 25,000 กับตัวละ12,500แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นขายเป็นครูไปซะต่อรองเป็นครูเพิ่นว่าบักครูน้อยเอาไปสั่งกำไรพี่น้องเนาะรับประกันการขาดทุนเพิ่นว่า2ตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
082
082
906
506บ่
906
906
7231
7231พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับเพิ่นได้25 2ตัว โอ้แต่ว่างามคนละแบบตัวนี้โอ้ตัวนี้งามเบิ่งดีๆงามเด้พี่น้องบักบามันน้อยนี่ตัวนั้นเล่น้อยเนาะโอเค2สาย ราคาใส่กันพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้เอ้ามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม เรื่องบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คือคักพอสมควรได้ซื้อได้ขายกันดีๆพี่น้องเนาะ งัวงามก็มีบาปลายงัวเลี้ยงก็มีหลายพี่น้องเนาะงัวเนื้อสุดยอดหลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะการซื้อการขายก็หลายหลายพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเนาะ พาเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งงัวอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะอันนี้แม่ลูกสายบ้านๆเพิ่นสะดวกบ่เนาะมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง ขออนุญาตครับผม สะดวกบ่ลูก โอ้บ่
อะไรครับ
สะดวกบ่ขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดครับผมนี่
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่าย 19,000
2 ตัว 19,000พี่น้องลูกชายงามงามลูกชายรอครับพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าลูกชายงามอยู่พี่น้อง19เพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้อพี่น้อง ลูกชายงามเนาะลูกชายรอดีลูกชายสายพัฒนาพี่น้องเนาะลูกชายเพิ่นพี่น้อง19 2ตัวแม่บ้านๆลูกแรกอยู่เนาะ
ลูกแรก
ลูกสดๆอยู่แม่สดๆอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นให้ลูกผู้อยากโค้งแน่จังน้อยให้นม
ตัวหน้าจังเอาตัวแม่
ตัวหน้าจึงเอาตัวแม่ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่า19เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
081
081
455
455
0063
0063เพิ่นมาจากไสฮือ
ตะการ
บ้าน
ไม่เจริญ
ใหม่เจริญเนาะบ้านใหม่เจริญทางมาพนาเนาะ
ครับ
งัวเพิ่นหลายหลายบ้านนี่เพิ่นนะโอเคได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม19เด้อพี่น้อง2ตัวแม่ลูกลูกชายเพิ่นงามพี่น้องลูกชายรอแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวบ้านเฮาแม่สาวตัวนี้เพิ่นสิเปิดเท่าใดเนาะแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะต้นโตดีๆพี่น้อง งัวกำลังเข้ามาหลายพี่น้องผู้ใดโอ้แฮงสวยแฮงเข้ามาหลายงัว สวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวเฮาเปิดจังใด
เปิด22,000
22,000บื้อต้นโตพี่น้อง ต้นโตสีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแต่ว่าต้นโตนี่สุดยอดเลยเบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องเปปานแผ่นแป้นเขาเอิ้นพี่น้อง22เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 22,000ได้แม่สาวตัวนี้พี่น้องแม่สาว พร้อมผสมเลยพี่น้องเนาะท้ายสูง135บวกพี่น้องเกือบ140โดยประมาณเขาโลนธรรมชาติเขาธรรมชาติพี่น้องอ่ะนี่คือแม่ ขอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยเพราะว่าหลังเพิ่นแตกดีเขาเอิ้นว่างัวหลังแตกเนาะจอยยากคันงัวแนวนี้งัวแกจอยยากกระดูก คู่เพิ่นเอิ้นเพราะว่าหลังมันแตกนะประมาณนี้ตัวนี้22เนาะเพิ่นอยากได้แม่สาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งทายให้ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
065
065
817
817
9239
9239พี่น้องเบิ่งงัวงามแม่สาวงามๆของเพิ่นพี่น้อง22เพิ่นเปิดไว้ไปต่อไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้ต่อรองเอาพี่น้อง รับประกันเบิดตัวอย่างเนาะเล็บงามพร้อมพี่น้องเนาะรับประกันทุกๆอย่างโอเคเลยขอบคุณหลายๆมันครับผม ประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดมีเบิดสินกันสวัสดีครับ